สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ จะเป็นกิจกรรมที่หนึ่งเรื่องคู่อันดับนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ จงเขียนคู่อันดับทั้งหมดจากแผนภาพในแต่ละข้อต่อไปนี้ก็คือเขากำหนดแผนภาพมาให้และให้เราเนี่ยไปเขียนให้อยู่ในรูปของคู่อันดับนะคะ จะเขียนได้ยังไงคะนักเรียน เขาให้วงมาสองวงใช่ไหมคะ วงที่หนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่หนึ่ง วงที่สองก็คือกลุ่มที่สอง เราก็ให้กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเป็นสมาชิกตัวหน้าหรือว่า ดูว่าตัวที่หนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ให้กลุ่มที่สองเนี่ยให้เป็นสมาชิกตัวหลังหรือว่ากลุ่มที่สองหรือว่าตัวที่สองใช่ไหมคะ เราก็จะได้ หนึ่งคู่กับสอง สามคู่กับสี่ ห้าคู่กับหก แล้วก็เจ็ดคู่กับแปดใช่ไหมคะ เรามาเขียนคู่อันดับกันเลยเนาะ หนึ่งคู่กับสอง เราก็จะนำแต่ละคู่เนี่ยมาใส่วงเล็บใช่ไหมคะ สามคู่กับสี่ ห้าคู่กับ อ่า ห้าคู่กับหกเนาะ ห้าคู่กับหก แล้วก็เจ็ดคู่กับแปด ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ การเขียนคู่อันดับก็คือให้นักเรียนเนี่ย นำแต่ละคู่เนี่ยมาใส่ในวงเล็บใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีคอมมาที่คั่นระหว่างแต่ละคู่ แล้วก็คั่นระหว่างตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สองด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองกันเลยนะคะ อ่ะ ข้อที่สองเนี่ยลูกศรโยงเริ่มโยงมั่วแล้วใช่ไหมคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยลูกศรจะชี้ไปแบบง่ายๆเลย เราจะดูแผนภาพแผนภาพก็จะดูง่ายเลยก็คือโยงจากหนึ่งไปหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าข้อที่สองเนี่ยจะมั่วเลยเนาะ มันจะโยงยังไงก็แล้วแต่ การที่เราจะพิจารณาก็ให้เราดูที่หัวลูกศรใช่ไหมคะ หนึ่งไปหก แสดงว่าหนึ่งก็คู่กับหกใช่ไหมคะ เราก็เขียนได้เลยนะคะ คู่ที่หนึ่งก็คือหนึ่งคู่กับหก ให้เราดูที่หัวลูกศรนะคะ ต่อไปสองคู่อะไร สองคู่กับสามใช่ไหมคะ แล้วก็สามคู่กับสอง แล้วก็สี่คู่กับแปด ไอ้สี่คู่กับสี่ไม่มีแปดเนาะ แล้วก็คู่สุดท้ายก็คือห้าคู่กับห้าใช่ไหมคะ นักเรียนดูเป็นใช่ไหมคะ หนึ่งเนี่ยลูกศรชี้ไปที่หก แสดงว่าคู่ที่หนึ่งก็คือหนึ่งกับหกใช่ไหมคะ ให้กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเป็นสมาชิกตัวหน้า และก็กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นสมาชิกตัวหลังนะคะ ต่อไปสองคู่กับอะไรคู่กับสามนะคะ แล้วก็สามคู่กับสองเนาะ แล้วก็สี่คู่กับสี่นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือห้าคู่กับห้านะคะ นี่ก็คือคู่อันดับที่ได้นะคะในข้อที่สอง ต่อไปเรามาดูข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเนี่ย นักเรียนอย่าเพิ่งตกใจนะคะ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยมีสมาชิกห้าตัวใช่ไหมคะ กลุ่มที่สองมีสมาชิกแค่ตัวเดียวนะคะ การเขียนคู่อันดับเราก็เขียนเหมือนกันนะคะ ให้ดูที่หัวลูกศรนะคะ หนึ่งคู่กับหก ก็เป็นคู่ที่หนึ่ง อ่า คู่ที่สองคืออะไร คู่ที่สอง สองชี้ไปที่หกใช่ไหมคะ ก็เป็นคู่ที่สอง ก็คือสอง คู่ คู่กับหก ต่อไปคู่อันดับเท่าไหร่ สาม หก ใช่ไหมคะ แล้วก็สี่ หก สุดท้ายก็คือห้า หก ใช่ไหมคะ การเขียนคู่อันดับก็เขียนเหมือนกันนะคะ จะมีสมาชิกกี่ตัวก็แล้วแต่ให้เราดูที่หัวลูกศรก็พอเนาะ ต่อไปเราไปดูนะคะ ข้อที่สี่นะคะ กลุ่มที่หนึ่ง อ่า สมาชิกตัวหน้าก็มีแค่ตัวเดียวใช่ไหมคะ กลุ่มที่สอง สมาชิกตัวหลังมีกี่ตัว มีห้าตัวนะคะ เราก็เขียนคู่อันดับตามหัวลูกศรเลยนะคะ คู่ที่หนึ่งก็คือห้าคู่กับอะไร อ่า สมาชิกตัวแรกของกลุ่มหลังก็คือสอง ก็จะเป็นห้าคู่กับสองนะคะ ต่อไปคู่ที่สองคือห้าคู่กับสี่นะคะ คู่ที่สามก็คือห้าคู่กับหกนะคะ คู่ที่สี่ก็คือห้าคู่กับเจ็ด คู่สุดท้ายก็คือห้าคู่กับแปดนะคะ อย่าลืมนะคะในการเขียนคู่อันดับก็คือต้องมีลูกน้ำนะคะ คั่นระหว่างแต่ละคู่แล้วก็คั่นระหว่างตัวที่หนึ่งหรือว่าตัวตัวแรกกับตัวหลังนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าเนี่ยจะแตกต่างจากข้อหนึ่งถึงสี่ได้ไหมใช่ไหมคะ เพราะว่าข้อที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยจะเป็นตัวเลขเนาะ แต่ข้อที่ห้าเนี่ยจะเป็นตัวอักษร แต่การเขียนคู่อันดับก็เขียนเหมือนกันนะคะ ใช้สัญลักษณ์เหมือนกัน ก็คือ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นอะไร ไทย เขมร พม่า มาเลเซีย ก็คือเป็นประเทศใช่ไหมคะ ต่อไปกลุ่มที่สองเนี่ยก็เป็นกรุงเทพพนมเปญ อันนี้ย่างกุ้งเนาะ แล้วก็กัวลาลัมเปอร์ก็จะเป็นพวกเมืองหลวงใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จับคู่ให้เป็นกลุ่มที่หนึ่งก็เป็นตัวหน้ากลุ่มที่สองก็ให้เป็นตัวหลังใช่ไหมคะ เราก็มาจับคู่กันเลยนะคะ จะเป็นไทยคู่กับกรุงเทพใช่ไหมคะ อันนี้คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง เขมรคู่กับอะไรคะ เขมรคู่กับพนมเปญ คู่ที่สามคือพม่านะคะ พม่า คู่กับอะไรคะ อันนี้ย่างกุ้งเนาะ เขียนผิด อ่า พม่าคู่กับย่างกุ้ง คู่สุดท้ายคืออะไรคะ มาเลเซียเนาะ มาเลเซีย คู่กับอะไรคะ กัวลาลัมเปอร์เนาะ กัวลาลัมเปอร์นะคะ เมืองหลวงของมาเลเซีย อันนี้ก็จะเป็นการจับคู่ระหว่างประเทศกับเมืองหลวงของแต่ละประเทศใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปที่ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองใหญ่ จงเขียนแผนภาพจากคู่อันดับหรือข้อมูลจากตารางในแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ย ข้อที่หนึ่งใหญ่ก็คือเขาให้เขียนจากแผนภาพให้อยู่ในรูปคู่อันดับ แต่ข้อที่สองใหญ่ก็คือให้เขียนจากคู่อันดับให้อยู่ในรูปของแผนภาพนะคะ เรามาเขียนกันเลยเนาะ เราก็ให้กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นสมาชิกตัวแรกหรือว่าตัวหน้าใช่ไหมคะ กลุ่มที่สองก็คือให้เป็นสมาชิกตัวหลัง โอเคเนาะ เรามาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ กลุ่มที่หนึ่งดูดูจากตัวแรกก็จะมีหนึ่ง สาม สี่ หก แปด ใช่ไหมคะ เราเขียนกันเลย จะมีหนึ่ง สาม แล้วก็สี่ หก แล้วก็แปด ใช่ไหมคะ หนึ่ง สาม สี่ หก แปด ต่อไปกลุ่มที่สองก็คือสมาชิกตัวหลังมีอะไรบ้าง มีสี่ หก แล้วก็สี่ อ่ะ ซ้ำ ถ้าซ้ำกันเนี่ยเราเขียนแค่ตัวเดียวนะคะ ก็มีสี่ หก สี่ ซ้ำก็นับแค่ตัวเดียว แปด แล้วก็สาม ใช่ไหมคะ เราก็เรียงสักหน่อยเนาะ สาม มันน้อยให้สามขึ้นก่อน อ่า น้อยสุดก็คือสาม ต่อไปก็คืออะไร สี่ นะคะ เอามาแค่ตัวเดียว ต่อไปมีอะไรคะ ก็คือหก ใช่ไหมคะ หก หก แล้วก็แปดเนาะ มีหกกับแปด อีกสองตัว โอเค ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ คู่ที่หนึ่ง หนึ่งกับสี่ ใช่ไหมคะ เราก็โยงลูกศรไปเลยค่ะ คู่ที่หนึ่งก็คือหนึ่งกับสี่ โยงลูกศรจากหนึ่งไปสี่ ใช่ไหมคะ ต่อไปคู่ที่สองคืออะไร คู่ที่สองก็คือสามกับหก ก็โยงลูกศรจากสามไปหกต่อไปคู่ที่สามคือสี่กับสี่ ก็โยงลูกศรจากสี่ไปสี่นะคะ โอเคเนาะ ซ้ำกันไม่เป็นไรนะคะนักเรียน อืม ต่อไปหกคู่กับอะไรแปด ก็โยงลูกศรจากหกไปแปด อ่า โยงให้มันตรงๆหน่อยเนาะ มันไม่ตรงแล้วของครู ต่อไปคู่สุดท้ายก็คืออะไร ก็คือแปดคู่กับสาม โยงลูกศรจากแปดไปสาม โอเคนะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ กลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สอง โดยที่กลุ่มที่หนึ่งก็เป็นสมาชิกตัวแรกใช่ไหมคะ กลุ่มที่สองก็เป็นสมาชิกตัวหลังหรือว่าตัวที่สองเนาะ ต่อไปเรามาเขียนข้อที่สองกันเลยนะคะ กลุ่มที่หนึ่งสมาชิกตัวแรกก็คือมี A B C D E F อ่ะเขียนกันเลยนะคะ A B C D E แล้วก็ F เนาะ มีกี่ตัว หก ตัวใช่ไหมคะ ต่อไปกลุ่มที่สอง ตัวหลังก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า มี หนึ่งถึงหก ใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และก็หก อ่ะ เริ่มเขียนไม่จุแล้ว โอเค ต่อไปเราก็มาโยงลูกศรใช่ไหมคะ A คู่กับหนึ่ง ก็โยงลูกศรจาก A ไปหนึ่ง หัวลูกศรก็จะชี้ไปที่หนึ่งใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะเป็น B คู่กับสอง คู่ที่สามก็คืออะไร ก็คือ C คู่กับสาม คู่ที่สี่ก็คือ D คู่กับสี่ อ่ะ เริ่มไม่ตรงแล้ว ถ้านักเรียนเขียนก็เขียนให้ตรงหน่อยเนาะ โอเค ต่อไปก็ E คู่กับห้า ตรงสุดก็แค่นี้แหละของครู โอเค คู่สุดท้ายก็คือ F คู่กับหก ก็จะได้แบบนี้เนาะ สมมุติว่าตรงนะคะนักเรียน นี่ก็คือคู่อันดับที่เราได้นะคะ ก็แบบ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เขาจะให้มาในรูปของตารางเนาะ ไม่ใช่ในรูปของแผนภาพแล้ว แต่การเขียนคู่อันดับเราก็เขียนเหมือนกันนะคะ เราก็ให้กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นสมาชิกกลุ่มแรกก็คือ x ใช่ไหมคะ แล้วก็กลุ่มที่สองก็ให้เป็นสมาชิกกลุ่มหลังก็คือ y ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เขียนให้กลุ่มที่หนึ่งเป็น x เนาะให้กลุ่มที่หนึ่งเป็น x ก็ให้กลุ่มที่สองเป็น y อ่า กลุ่มที่หนึ่ง x ก็มีอะไรบ้าง มีหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า แล้วก็สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ กลุ่มที่สองหรือว่า y ก็มี สี่ หก แปด สิบ สิบสอง แล้วก็สิบสี่ อ่า อาจจะเขียนเว้นช่องไม่ตรงกันนะคะนักเรียน ไม่เป็นไรเนาะ นักเรียนดูให้ตรงนะคะ เราก็โยงคู่ที่หนึ่งก็คืออะไรก็คือหนึ่งคู่กับสี่ใช่ไหมคะ ก็โยงลูกศรเลยจากหนึ่งไปสี่ เปลี่ยนสีนิดนึง หนึ่งไปสี่นะคะ ต่อไปกลุ่มที่สอง คู่ที่สองก็คือสามคู่กับหกใช่ไหมคะ โยงลูกศรจากสามไปหก คู่ที่สามก็คือ ห้ากับแปดใช่ไหมคะ คู่ที่สี่ก็คือเจ็ดกับสิบ คู่ที่ห้า เก้ากับสิบสอง คู่สุดท้ายคือ สิบเอ็ดกับสิบสี่ใช่ไหมคะ อ่า นี่ก็คือแผนภาพที่ได้เนาะ เราก็ดูคู่ให้มันตรงนะคะ หนึ่งคู่กับสี่ สามคู่กับหก ห้าคู่กับแปด เจ็ดคู่กับสิบ เก้าคู่กับสิบสอง แล้วก็สิบเอ็ดคู่กับสิบสี่นะคะ โยงลูกศรให้มันตรงกันนะคะ ต่อไปเราก็มาข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ ก็เป็น ตารางก็คือจำนวนไม้บรรทัดที่เป็นอันกับราคาที่เป็นบาทใช่ไหมคะ หนึ่งอันราคาแปดบาท สองอันสิบหกบาท สามอันยี่สิบสี่บาท สี่อันสามสิบสองบาท ห้าอันสี่สิบแปด อ้าว ห้าอันต้องเป็นสี่สิบบาทใช่ไหมคะ อ่า แก้นิดนึงนะคะ ห้าอันก็คือสี่สิบนะคะ เพราะว่าหนึ่งอันแปดบาท ดังนั้นห้าอันก็เป็นสี่สิบบาทนะคะ เอาเรามาเขียนแผนภาพกันเลยนะคะ เราก็ให้กลุ่มที่หนึ่งก็เป็นจำนวน ไม้บรรทัด ที่เป็นอันใช่ไหมคะ กลุ่มที่สองก็ให้เป็นราคา เป็นบาท กลุ่มที่หนึ่งก็มีอะไรบ้าง สมาชิกตัวที่หนึ่งก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้าใช่ไหมคะ กลุ่มที่สองสมาชิกตัวหลังก็มี แปด สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสอง และก็สี่สิบ สุดท้ายเราก็โยงลูกศร อ่า หนึ่งคู่กับแปด ชี้ลูกศรไปที่แปด สองคู่กับสิบหกนะคะ สามคู่กับ ยี่สิบสี่ สี่คู่กับสามสิบสอง สุดท้าย ห้า คู่กับ สี่สิบ นะคะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ โอเค แบบฝึกหัดกิจกรรมที่หนึ่งก็เรื่องคู่อันดับก็มีแค่นี้นะคะ นักเรียนหวังว่านักเรียนจะเข้าใจแล้วก็ทำเป็นนะคะ การเขียนคู่อันดับก็คือ ให้นักเรียนเขียนให้อยู่ในวงเล็บใช่ไหมคะ ให้นำแต่ละคู่มาเขียนให้อยู่ในรูปวงเล็บ โดยที่จะมีลูกน้ำขั้นระหว่างแต่ละคู่แล้วก็ขั้นระหว่างสมาชิกตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สองใช่ไหมคะ โดยที่ในแผนภาพเนี่ยสมาชิกที่เป็นคู่กันเนี่ยถ้าหนึ่งคู่กับสองก็จะโยงลูกศรจากหนึ่งไปสองใช่ไหมคะสามคู่กับสี่ก็จะโยงลูกศรจากสามไปสี่หัวลูกศรเนี่ยจะชี้ไปที่สมาชิกตัวหลังหรือว่าตัวที่สองใช่ไหมคะโอเคประมาณนี้นะวันนี้ก็เอาแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ